เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็เราก็ยังมองว่าแนวต้านช่วงสั้นที่ หนึ่งสองหกศูนย์ เนี่ยยังเป็นจุดสำคัญอยู่นะคะ ตราบใดที่ยังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับลงมามากกว่านะคะ เพราะว่า ถ้ามาดูในส่วนของ indicator เนี่ยจะพบว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็มี bearish divergence ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ก็เป็น สาม ลูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเห็นว่าขึ้นไปแถวๆ หนึ่งสองหกศูนย์ เนี่ยก็ยังน่าจะเป็นเน้นเป็นการขึ้นขาย แล้วก็ลงมา ซื้อเพื่อเก็งกำไรในวันที่ อี เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ สิบ วันนะคะ แล้วก็ ต่ำกว่า สิบ วันก็เป็นจุด cut loss เช่นเคยนะคะ ก็ระดับนะคะก็จะปรับขึ้นนิดนึงนะคะ คือเส้น ห้า วันจะอยู่ที่ หนึ่งสองสี่สี่ แล้วก็ สิบ วันจะอยู่ที่ หนึ่งสองสามเก้า นะคะ แนวต้านก็ยังคงเดิมก็คือ หนึ่งสองห้าสี่ กับ หนึ่งสองหกศูนย์ หุ้นตัวแรกนะคะจะเป็นตัวท็อปนะคะ เมื่อวานก็ขึ้นมาปิดที่ high ของวัน แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะ ตัวราคาเนี่ย ก็เหมือนว่าจะสร้างฐานได้แล้วนะคะ ที่ เอ็ม เอ สองร้อย ก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับมาได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนดูแล้วก็ไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้นะคะ ก็อยู่ที่ราคาประมาณ หกสิบห้าบาทห้าสิบ เนี่ยไม่น่าหลุดต่ำกว่านี้ แล้วเราก็มองแนวต้านไว้นะคะ ประมาณ หกสิบเก้า บาท cut loss ที่ หกสิบสี่ บาทสลึง ถัดมาเป็นตัวแจ๊สนะคะ ราคาก็ยังลอยตัวอยู่เหนือเส้น สิบ วันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำโลต่ำกว่าวันก่อนหน้าแล้วนะคะ ก็คือมีแนวรับที่ สามบาทแปดสิบ เนี่ยนะคะ รองรับเอาไว้ได้ แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นนะคะ ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยืนเหนือ Signal Line แล้วก็ Signal Line แล้วก็ Zero Line นะคะ ก็น่าจะมีลุ้นทำ New High หรือว่า Test High เดิมได้อีกรอบนึงนะคะ ประมาณ สามบาทเก้าสิบหกถึงสี่ บาท Cut Loss ที่ สามบาทเจ็ดสิบหก ถัดมาเป็นตัวซูเปอร์นะคะซูเปอร์นี่ก็ดีดตัวขึ้นมาจากฐานแนวรับที่เส้น ยี่สิบห้า วันนะคะ ด้วย volume หนาแน่น แล้วก็มีสัญญาณฟื้นตัวจาก indicator ทุกตัวเลยนะคะ ก็น่าขึ้นทดสอบเดิมแนวต้านที่บาท ยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นนะทำ double top เอาไว้นะคะ ก็มีโอกาสกลับขึ้น test อีกครั้งหนึ่งนะคะ รับจะอยู่ที่หนึ่งบาทสิบ แล้วก็ cut loss ที่หนึ่งบาทแปด ตัวสุดท้ายเป็น เอ เจ นะคะ ก็หลังจากที่ราคาทะลุผ่าน สิบสองบาทห้าสิบ ขึ้นมาได้เนี่ยนะคะ จะเห็นว่าถ้าดูในกราฟ สามสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นว่าแกว่งตัวในกรอบ uptrend นะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยปรับลงมาแถวแถวแนวรับนะคะที่ สิบสี่ บาทก็ยังน่าซื้ออยู่นะคะ แนวต้านนะคะวัดขึ้นไปก็จะได้เป็นช่วงประมาณ สิบห้าจุดแปด ถึง สิบหก บาท แล้วก็ cut loss ที่ สิบสามจุดแปดสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ